เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
YP สวัสดีครับนี่ผมมาชี้เป้ารถสวยๆชมหรือสีเลือกใช้นะครับวันนี้ Toyota ครับปี 2000 เครื่องเกียร์ดีสีสวยช่วงล่างแน่น แม็กดีนะครับแม็กสวยเลยยางกระดกหนาๆพร้อมใช้กันได้อีกยาว Toyota โฉมไฮทอร์คครับเครื่อง 1,600 cc เกียร์ออโต้ พวงมาลัยพาวเวอร์ ห้องเครื่องสวยๆเลยตะเข็บซ้ายขวาเดิมๆรูน็อตยังกลมไม่มีรอยชนหนัก บอดี้ดีนะครับไม่มีรอยชนหนักกับราคาเบาๆ 29,000 บาทเท่านั้นเองราคามอไซค์ครับถูกกว่ามอไซค์อีก พร้อมใช้เครื่องเกียร์ดีแอร์เย็นภายในสวยนะครับ ไม่โทรมเกียร์ออโต้กระจกไฟฟ้า แผงคอนโซลไม่แตกหักไม่ชำรุด พร้อมใช้ได้เลยนะครับรถสภาพดีสมบูรณ์ คันนี้อยู่ชะอำครับท่านใดสนใจก็ไปดูทดลองขับกันก่อนเพื่อประโยชน์ของตัวท่านเอง เบอร์โทรอยู่ใต้คลิปเช่นเดิมครับถ้าหาไม่เจอกดที่ชื่อคลิปหรือกดที่คำว่าเพิ่มเติมได้เลยนะครับ เล่มเอกสารชุดโอนก็มีให้ครบ สำหรับคลิปนี้ต้องขอลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าฝากกดถูกใจไว้ให้ด้วยครับสวัสดีครับ